สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับรวมถึงพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่10 10 13เนาะวันที่13นะครับพี่ๆวันที่13กุมภาพันธ์2569นะครับพี่ๆเนาะ สำหรับแนวทาง ฮานอยเนี่ยในวันตรุษจีนนะครับพี่ๆผมไม่แน่ใจว่า เขาจะหยุดออกผลวันไหน บ้างนะครับแต่ที่รู้น่าจะ 2-3 วันนะครับพี่ๆเนาะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะแจ้งลงอีกทีเนาะอาจจะได้งดลงแนวทางนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางฮานอยเนาะในช่วงตรุษจีนนะครับผม แนวทางของเราลาวพัฒนาในงวดล่าสุดท่านใดที่ติดตามผมยินดีด้วยนะครับพี่ๆลาวพัฒนาเนี่ย ผมให้4กับ8เนาะ4เนี่ยมาแล้วก็ตัวเจาะด้วยนะครับ ส่วนท่านใดจับวินตารางนี่แตก3ตัวนะครับ ผลที่ออก6ตัวนะครับ5 9 6 4 6 9เนาะ59เลขล่างชุด6ตัว64เลขล่างชุด4ตัว3ตัว4 6 9ของเรารูดที่4เนาะท่านใดเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่6 4 4 6นะครับเสียดายที่ไม่ได้เน้นนะครับผม ส่วนท่านใดจับวินตารางแตก3ตัวนะครับ4 6 9นะครับผมเนาะแล้วก็4 6นะครับ สายจับวินถือว่าปังๆนะครับ ส่วนแนวทางในวันที่13นะครับผมชื่นชอบแล้วค่อยติดตามเนาะพี่ๆเป็นแนวทางของวันศุกร์นะครับผม เป็นแนวทางของวันศุกร์ ลาวพัฒนานะครับผมให้ไปที่เลข8เลข0เลข4เลข6เลข7เลข5นะครับผม4 6 8 7 0 5นะครับ เลขเด่นในงวดนี้ให้ไปที่เลข8แล้วก็เลข4นะครับ4กับ8นะครับผม ตัวประกบคู่นะครับก็จะมีที่80 85 86 40 45 47นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่ นะครับนั่นนะครับ86 85 40นะครับผม 3 ตัวให้ไปที่ 4 8 5 นะครับ แล้วก็ 8 4 0 4 8 5 8 4 0 เนาะ 3 ตัว ในช่วงนี้นะครับพี่ๆผมต้องขออภัยด้วยเนาะถ้าเกิดท่านใดที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วผมไม่ได้ตอบเนาะเพราะว่าช่องผมเป็นอะไรไม่รู้เนาะพี่ๆน่าจะทำผิดกฎอะไรสักอย่างเพราะว่า ผมตอบคอมเมนต์ไม่ได้นะครับพี่ๆไม่ใช่ว่าไม่อยากตอบเนาะแต่ว่าจะกดหัวใจหรือว่ากดไลค์ได้อยู่แต่ว่าผมตอบคอมเมนต์พี่ๆสมาชิกไม่ได้เนาะนะครับผมก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะคิดว่าผมไม่อยากตอบนะครับ ก็อยากทักทายพูดคุยกับพี่ๆสมาชิกนะครับแต่ว่าเม้นไม่ได้นะครับ สายวิ่งสายรูดเนาะในวันศุกร์นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข8นะครับหรือว่าท่านใดชื่นชอบเลข4เนาะ ก็ขอให้ปังๆนะครับตัวเด่นได้เหมือนเดิมในงวดล่าสุดนะครับ นี่เลยนะครับ ก่อนทิ้งท้ายนะครับขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ